ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมมากนะครับ วันนี้ไม่ผมไม่ได้มาจะมาเล่น Roblox ครับ แต่วันนี้ครับผมมีข่าวอะไรจะบอกนะครับ ที่ผมหายไปสองวันนะครับ เป็นเพราะผมเนี่ยไปสอบมานะครับ เพิ่งจะสอบเสร็จเมื่อวานนี้เนี่ย อ้ายโคตรเหนื่อยเลยนะทุกคนเวลาสอบเนี่ยเหนื่อยมากเลย มีใครเป็นมั่งครับ เวลาสอบพอกลับบ้านมาปุ๊บแทบจะตาย ผมก็ด้วยเนี่ย พอสอบพอ พอเสร็จจากการสอบมาปุ๊บแทบตาย คือแบบเมื่อเมื่อวานนี่เอ้ยใช่สองวันที่แล้วนี่กินน้ำไปหลายอึกเลย นะครับ ซึ่งแบบมัน ร้อนมากอะ ไม่พูดไม่ค่อยถูกอะว่ามันร้อนประมาณแบบไหนอะ แต่ทุกคนน่าจะพอนึกได้ นะครับ ถ้าเกิด โรงเรียนเนี่ยผมเวลาทุกคนเนี่ยไป ไปนี่ไป ไปห้องสอบนะทุกคนจะรู้ ทุกคนครับขี้เกียจไปสอบกันไหมครับ ก็อย่าลืมบอกผมมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครขี้เกียจสอบนะครับ ก็ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ ผมไม่ด่าแล้วครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิด วันนี้เรามาบอกกันแค่นี้นะครับ เพราะ เนี่ยผมมีเรื่องแค่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย วันหลังไม่ต้องทักมาแล้วนะว่าพี่พี่หายไปไหน ทำไมพี่ถึงยังไม่กลับมาลงช่อง ไม่ต้องทักมาแล้ว นี่กลับมาลงคลิปและไปสอบมาอย่ามาทักนะ